สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
อยากเอาของมาฝากน้องหมีค่ะ แต่ยังไม่เห็นน้องเลย
เดี๋ยวน้องมานะครับ
น้องยังบ่มา
ใช่ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวน้องมาเข้าไปหาอยู่หลังเวทีเนาะ
ขอถ่ายรูป จะบอกว่าถ้าขอถ่ายรูปกับเสี่ยนนท์อ่ะ จ่าย 20 นะ
เอา
เบอร์แสดงว่าเบิ่งคลิป
เบิ่งอยู่ว่านี่
เอา
เมื่อวานเนี่ยก็เอา 20
แต่ว่ามันมีข้อแม้อยู่ด้วยครับ ถ้าแบบสาวสวยแบบนี้คือฟรี
จ้า
ครับ
เอ้า พอดีฝากช่องเลย
นี่ ถ้าแบบนี้ 20
20
ครับผม
ให้ 40 ค่ะ ให้ 40
โอ้ ช่องหยังครับนี่
ชัยเดอะบัว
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 ชัยเดอะบัว ภาษาไทยเนาะครับเนาะ
ภาษาไทยจ้า
JO2
Official ค่ะ
Official
อันซอยติดตามให้ถึง 1,000 นำเพิ่นเลยเด้อค่ะ
เนาะครับ เติมกำลังใจให้กัน
ยังไม่ถึงค่ะ ยังไม่ถึง
แต่มาถึงแล้วใช่ไหม
ครับพี่สอง
ค่ะ
แบบนี้ถ่ายฟรี บอกไว้เลย บอกต่อๆ กันไป
แบบนี้ให้ 40
ถ้าแบบนี้ต้อง 40 ครับ
โอ้ย มื้อหน้าสิพกลูกสาวมานำดอกขนาด
เอ้ย จังซั่นก็ถ่ายฟรีทั้งแม่ทั้งลูก
มื้อหน้าสิพกลูกสาวมานำ สิได้บ่ได้เสียค่าถ่ายฟรีเนาะ เอ้ย สิได้ถ่ายฟรี
หรือว่าฝากใครไปให้น้อง
ฟ้าวบ่ล่ะครับ เพิ่นบ่ฟ้าวก็รอก่อนเดี๋ยว
ต้องรอจนเลิกเลยเหรอคะ
บ่ เดี๋ยวน้องมาแต่งหน้าแต่งหยังแล้วก็เดี๋ยวเข้าไปหาทางหลังได้ครับ
เห็นบอกว่ามีป้าผู้หญิงคนหนึ่งเดินขอ
แม่นแม่น
อ๋อ ญาติมาเดียว ญาติมาเดียว
อ๋อ ญาติผู้จัดการมาเดียว
ใช่ ญาติมาเดียวคนนั้น
แล้วจัดการจังไง
เห็นบ่อนเขายังทวงเพื่อนอยู่นี่
ครับ นั่นแหละครับ น้องบ่รู้เนาะ ก็บ่มีคนรู้ให้ไปครับ สำหรับสาวน้อยเพชรแพงเขาเห็นหน้าเขาจำได้แล้ว เพราะว่าเคยโดนมาแล้วไง ครับ
คนเฮาเนาะ แกก็ยังเถียงหน้าตาเฉยเลย
ครับ
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวไปหา
ครับผม